สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำตำมาม่ากันค่ะ แต่ว่าเราเตรียมน้ำยำไว้แล้วนะคะ จะมีพริกแห้งนะคะห้าเม็ดนะคะ พริกสดหกเม็ดค่ะ พริกดีปีสี่เม็ดนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีมะนาวนะคะ เราบีบแล้วก็ใส่ลงไปทั้งเปลือกนะคะสองลูกจ้ะ มะเขือเทศสองลูกนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีถั่วฝักยาวสองลูกค่ะ เพิ่มสีสันความอร่อยนะคะ เดี๋ยวต่อไป เราก็จะชิมรสดูนะคะเพื่อนๆรสชาติโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไม่ตำนะคะ เราจะคนนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะใส่ผักกาดดองค่ะ เราก็จะคนก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องเต็มครกเลยแน่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมีหมูยอค่ะเพื่อนๆ มีหมูยอใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ เราลวกแบบกระโดดน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆจ๋า มีลูกชิ้นปลาลักบี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็มีหมึกหนังกรอบค่ะ วันนี้เราจะไม่ทานเป็นยำนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะทานเป็นยำค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะเพื่อนๆเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เราจะเติมน้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วเราก็จะใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผงชูรสนี้ก็คือว่าตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ต่อไปเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ จากเราชิมรสชาติได้แล้วนะคะ เรามีลวกเส้นมาม่าไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะเทราดลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จานเราเล็กไปหรือเปล่านะ
น่าจะเล็กไปนะครับแม่
<laughs> ทีนี้นะคะน้ำของส้มตำนะคะ เราก็จะทำรสแบบเค็มๆ เผ็ดๆ จัดๆไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า
แต่นี่ก็จานใหญ่แล้วนะ จานใหญ่สุดของบ้านเราแล้วนะแม่ อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย
เราก็จะได้เป็นตำมาม่านะคะ ของเราวันนี้ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บนัวจ้า
จบ